เรามีแผงไข่กระดาษ เราสามารถเปลี่ยนแผงไข่กระดาษเราทำเป็นเชื้อเพลิง เก็บไว้จุดไฟ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์เราจะเปลี่ยนแผงไข่กระดาษทำเป็นเชื้อเพลิง ไว้จุดใส่เตาถ่านเรา อุปกรณ์เราก็มีน้ำมันพืชเก่านะครับ แก้ว กรรไกร ตะกร้า เราก็ตัดแผงไข่กระดาษเราออกเลยนะครับ เราก็เทน้ำมันพืช เก่าใส่เข้าไปในแก้ว เราก็ตัดขาดออกเลย พอเราตัดแผงไข่ลังกระดาษเราได้หมดแล้ว เราก็มาแช่ลงไปที่น้ำมันพืชเก่า แล้วเราก็เอาไปตากแดดนะครับ ให้แห้งเลย แผงไข่กระดาษผมที่ผมจุ่มน้ำมันเก่า ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ตากแดดไว้ เราก็นำมาใช้งานได้เลย เราก็จุดพอเราจุดได้แบบนี้แล้ว เราก็วางลงเลยครับ เราก็เอาไม้วางลงไป แบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนแผงไข่เป็นเชื้อไฟ ให้ไม้เราจุดไฟได้ดีครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ เราก็จุดไฟไปที่แผงไข่กระดาษเราเลย พอเราจุดได้แบบนี้แล้ว เราก็วางลงเลย เราก็เอาถ่านที่เราเตรียมไว้เอามาใส่ได้เลยครับ เราสามารถใช้แผงไข่กระดาษทำเป็นเชื้อไฟ จุดไฟในเตาถ่านเราได้เลยครับ เราใช้วิธีนี้ทำไว้เก็บไว้ใช้งานได้เลยครับ แผงไข่ใส่น้ำมันเก่าแล้วก็เอาตากแดดให้แห้ง ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ